สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
วันนี้เรามาเล่นด่านอะไร
ด่านเดิมกับตอนที่แล้วนะครับ
ใช่กว่าจะมาถึง
ด่านอยู่ที่โรงเรียนนั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่มาทัศนศึกษาที่สวนลูกอม
ดินแดนลูก
หน้าดินแดนลูกอมนะครับ
ใช่เราต้องไปสีแดงมั้ง
โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ไป
สีแดง
พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ
ใช่ไหม
สีแดง อันนี้เป็นสีอะไร สีนี้ก็ได้ จริงๆมันสีไหนก็ได้ มาเร็วเอ็นจี
มันสีไหนไม่ได้พ่อโน้น
ตามพ่อมา
มันต้องมีสีหนึ่ง
กระโดด กระโดด
เดี๋ยวกล้องมันเลื่อนให้เอง
กระโดด และกระโดด มาเร็ว
เย้เราได้ไปแล้ว
ฟึบ วูบ โอ้ย
จะหนีรอดหรือเปล่ายังไม่รู้
กว่าจะ <laughs> กว่า อ้าว เฮ้ย คุณครูอะไรเนี่ย พอมาถึงก็เจอคุณครูสุดโหดเลยอะ โอ้ย
โอ้ my goodness
โอ้ย สวัสดี คุณคิดว่าคุณจะได้รับทางอะไรอะ เอา เขาจะกักตัวเราอะ
เฮ้ย
ทำไมเขาถึงกักตัวเราอะคุณครู
โอ้ my goodness
ดูเพื่อนที่เพื่อนว่าไงบ้าง เอ้ย
นี่ไงพ่อนอตเขามีลูกศร
อ๋อ นี่คุณครูหลับ คุณครูหลับ ตอนบ่ายสามนี่นะคุณครูครับ
เอ้ยนี่ไงที่เข้ามาเฉยเข้ามาในท่อ
โห แล้วดูโจทย์เขาสิ NG
เอ็มจีเข้ามาในท่อเฉย
ท่อตรงไหน ข้างบนเหรอ
เนี่ย ข้างบนเนี่ย
อ๋อ โอเค โอเค
ที่มันเป็นช่องอ่ะ
พ่อไปด้วย เพราะว่าคุณครูเขาหลับอยู่
ตามมา
เราสามารถที่จะไปหนีไปได้
เดินนี่
น่ากลัว โรงเรียนนี้
ตรงนี้
ไปนู้นนะครับ
เอาพ่อโน้ตไปทางไหนดีวะ ตรงนี้
ขวาร้าย ซ้ายดี เชื่อพ่อ ว้าย ซ้ายไม่ดีต้องขวาลูก
ขวาไอ้ซ้ายซ้ายขวาดี
เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรพวกเราทำได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ หนึ่ง ลองกระโดด กระโดดแล้วก็
ไม่ไหว
มาทางขวามือนะ เอ็นจี ไหนมายัง อ่ะ เพื่อนมาเร็ว เพื่อนเราก็มาทางนี้ลูก ทางนี้เพื่อน เห็นไหม เราก็จะเจอทางเราลูก
ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นทาง
เฮ้ย เหมือนอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเก็บได้ไหม บัตรพ่อน็อตเก็บบัตร
อ๋อ มันเป็นเลเซอร์ พอเราเก็บปุ๊บเลเซอร์ที่ประตูก็หายไป โหย ทำไมโรงเรียนนี้เขาต้องแบบ ใส่เลเซอร์ด้วยอ่ะ
ไปทางไหนนี่
นี่เปิดประตูมา ไม่ใช่
ทางนั้นเปล่า นั่นน่ะ
ต้อง น่าจะต้องขึ้นช่องไฟกลับทางเดิม แล้วก็เลเซอร์ตรงไหนล่ะที่หายไป ไปดูก่อน ไปดูก่อน อ๋อ หรือเลเซอร์ห้องเรียนเรา NG ไปดูก่อน มาเร็ว นี่ไง ชึบตามพ่อมา เห็นไหมพ่อบอกแล้วเลเซอร์ตรงเอ้ยเหมือนตรงที่เรามาเมื่อกี้นี่เลยอ้าวเมื่อกี้ไปไหน
นี่ไง
จะขึ้นนี่เหรอขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
เดินตรงตามมานี่ เฮ้ยอยู่ดีๆก็มีเลเซอร์เปิดใช้งานน่ะโอ้ยคุณครูเขา
คุณครู
โหดโหดกับเราแน่เลย
เมื่อกี้คุณครูอ้วน
ไม่เป็นไร เอ็นจี ไปลูกค่อยๆกระโดดตามพ่อนั่นไงคุณครูอ่ะเดี๋ยวพ่อเดินไปคุยคุณครูก่อนคุณครูครับผมไม่ได้กะไม่ได้ตั้งใจจะโดดนะครับ
ใช่
แต่อ๋อมันน่าจะเป็นการฝึกฝนของคุณครู คุณครูเขาจะฝึกให้เราแบบแข็งแกร่ง พ่อว่านะ เราเข้าห้องไปเคาะไปหาคุณครูได้ไหมไม่ได้ โอ๊ยตายเลย <laughs> กระโดดผิด
โอ้ my god เนี่ย
พ่อกระโดดผิด
หรอ
<laughs> ไม่เป็นไรเอาเพื่อนตามพ่อมา
นี่รอด้วยจีรอแล้ว
<laughs> เอา
คุณครูเขาล็อกอะ
พ่อกระโดดผิดอีกแล้วนะครับ
จีเล่นได้ไหม
ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวนะเพื่อน มาเร็ว ตามพ่อมาเพื่อน เอ้ย ตายอีกแล้วว่า ไม่เป็นไร
เป็นรอด้วยนะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วอึบกระโดดฟึบโอ้ย มาถึงจนได้อ้าว
จีตายนะ
<laughs> จีตายแล้วไงเนี่ย
จีตาย
<laughs> โอเคโอเค
เราไปอยู่ที่สนามไหนเนี่ยโอ้ อะไร
สนามอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้
แป้นบาส
โอ้ ไม่ใช่เพราะน้องสวนสนุกเปล่า
วันนี้ไง สนามเด็กเล่นเหรอสนามเด็กเล่นของเด็กๆอ่ะโอ้โห
ใช่สนามเด็กเล่นอะไรมีเรา
นั่นนะสิต้องค่อยๆไปเลยล่ะ
เอือ
ระวังนะเอ็นจี
เอือเหรอ
ตายแล้ว <laughs> ฮึบสนามเด็กเล่นที่มีลาวานะครับ วันนี้พ่อโน้ตกับเอ็นจีจะต้องผ่านไปให้ได้
เอือ ใช่
1 2โอ้ย
วันนี้เลย จีขอไปก่อนนะ
มันลาวาเอ้ยมันเป็นเหมือนรถหรือเปล่าเมื่อกี้ทำไมพ่อเห็นเป็นเหมือนรถแข่งอ๋อนั่นนอกโรงเรียนแสดงว่าเราน่าจะใกล้ถึงแล้วเอ็นจีจีอยู่ไหนอ้าวอยู่ดีไปอยู่ข้างหลังพ่อได้ไงเนี่ยข้างนอกเห็นรถเห็นไหมลูก นั่นไงรถเขาวิ่งไปวิ่งมาแสดงว่าเราสามารถไปโบกรถได้พ่อต้องออกจากโรงเรียนนี้ก่อน
ใช่เราสามารถไปรถแท็กซี่ได้ อะไร
ไป
น้ำลื่น
น้ำลื่นนะลูกระวังนะระวังมันลื่น เขามีป้ายบอกด้วยว่าระวังลื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ลื่น อยู่ไหนจีอยู่ไหนอ้าวตายเหรอ ชึบพ่อมาได้พ่อยังไม่ลื่นเท่าไหร่เนี่ย
ฟุกเหรอ
ฟุกก็สินี่เขามีป้ายบอกหรือพ่อฝีมือก็ไม่รู้ มาเร็วเข้าประตูนี้
อันนี้ไม่ครบอะ
เพื่อนรออยู่ มาเร็วเพื่อน
เอาพ่อโน้ตอยู่ไหน
อยู่นี่ไง ระวังลูกไปมาเร็ว
เดี๋ยวจีขออยากเล่นอีก
ตามพ่อมา มานี่ก่อน
อยากเล่นอีกอยากเล่นอีกมัน
<laughs> โอเคแม่ อ๋ออันนี้ชั้นเรียนศิลปะเหรอ
แล้วด้วย
โอเคโอเค
เอ้า
โอ้ยสำหรับห้องนี้นะครับมันเป็นเหมือนห้องเรียนศิลปะเนาะ
ใช่
มีอะไรอ่ะเนี่ยดินสอปากกา แต่ว่าข้างล่างหล่นไปไม่ได้เลยนะ
ช่วยมันเหมือนยาอะไร
<laughs>
พอเราตรงไม้มันทับมันเหมือนสะพานเลยอ่ะ
เป็นสะพานไม้บรรทัดไงลูก
ใช่สะพาน
ชืบนี่ยางลบนี่ดินสอ ปึ๊บ
เอ้าทำไมไม่ตาย
เฮ้ยแล้วทำไม อันนี้ หวังว่าคงไม่ใช่เลือด ไม่ใช่แน่นอนน่าจะเป็นสี
จีตายจีตาย
อ้าว เดี๋ยวพ่อรอเดี๋ยวให้จีวาร์ปมาดีกว่า มาแล้วนะครับเอ็น
นี่เป็นไงการรับ
วาร์ปมาเลยใช่ไหมกระโดดสองที เฟิบเฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยคุณครูผมออกได้ไหมครับ ออกไม่ได้
อ๋อนี่
หล่นเหรอ
ใช่ นี่ไงที่เขาเอาไว้ใส่กระเป๋าอ่ะ
โอ้ยร้อน โอ้ยร้อนมากล็อกเกอร์โอ้ยโอ้ยร้อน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  พ่อร้อนโอ้ยเร็ว
เหมือนเราเป็นไก่ย่าง
เร็ว อ้าว จีหล่นไปทำไมเนี่ย
เอ้า
มันร้อนมากเลยนะลูก
ใช่เดี๋ยวให้จิวับมาไหม
โอเคโอเค
มาเลย
โอ้ยถึงแล้วนะครับ
ไปทางนี้ไหม
แต่ว่าตั้งแต่ที่เรามานี่เรายังไม่เจอครูแบบดุๆแบบ
ใช่
อันนี้นะ
อันนี้เหรอ
ในหนึ่งล็อกเกอร์มีทางเดินลับอยู่ลองค้นหาดู ในหนึ่งล็อกเกอร์เราต้องไปเปิดเหรอ ไม่ใช่ นี่ไงพ่อเจอแล้วอยู่เอ้า VIP ไม่ใช่ ออกก่อนออกก่อนไม่ใช่ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่จี ไม่ใช่เมื่อกี้ก็เหมือน VIP ล็อกเกอร์เราไม่ใช่ VIP ครับ
เฮ้ยพ่อโน้ตจีเจอ
ทางไหน
นี่ไง
อ๋อเออใช่เลยนี่ไง มันออกมาเหมือนมันมุดท่อ สูง เฮ้ยเฮ้ยเอ็นจีอันนี้ระวังเลยนะลูก โอ้โห โอ้ยโอ้ยโหเดินยาก เดินยากจริง ยอมรับว่าเอ้ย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 เหมือนพัดลมเขาเป่าพ่อ อึบโอ้ย พอรอดมาแล้ว พอรอดมาแล้วลูก
จะพยายามอยู่พยายามพยายามพยายาม
พยายามระวังนะลูกระวัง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 โอเคโอ้ยเอาเลเซอร์อีกแล้วลงไปก่อนแล้วก็ขึ้น
โอเค อ๋อได้แล้ว
กระโดดลงไปก่อนแล้วก็ขึ้นโอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง มาด้วย เราต้อง
ปึ๊บขึ้นมาลูกโอเค มาเร็วเอ็นจีมาเร็วเร็วเร็วกระโดด
เฮ้ย
เกือบไปเห็นไหม
เกือบ เอ้าทำไมเขาต้องใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
นี่ มันน่าจะเป็นแบบเหมือนสระน้ำเหรอ จะต้องว่ายน้ำลงไปอ่ะลูก
อารมณ์
ลงมาเลยฮะ ฮึบ เฮ้ย ไม่แล้วไปไหนต่ออ๋อนั่นไงนั่นไงจี
ทำไมเราลงไม่ได้อะ
เดี๋ยว มันต้องมีวิธีที่จะลงเลย นี่ไง
ฮะ ทำไง
ต้องปรับมุมกล้องให้มันขึ้นตั้งขึ้น เดี๋ยวพ่อมาก่อน
อ๋อได้แล้ว
ปึ๊บ ใช้ตรงมุมกล้องพ่อแบบว่า ว่ายมาไกลละ ตามทางมาเลย NG ลูก
โอเค
พ่อกั้นหายใจอยู่
เอ็นเยอะกัน
ยัง ไม่สามารถพูดได้
โอ๊ะ
โอ้ยนี่ไง
พอเราพูดได้
ขึ้น ไปเลย ขึ้นไปแล้วพ่อขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอึ๊บโอ้ยพ่อถึงแล้ว
กดที่ไหนเนี่ย
โอ้ยอันนี้เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย
เราก็เอ็นจีก็งง
เฮ้ยมันเป็นเหมือนสระว่ายน้ำของโรงเรียน
ใช่
พ่อกระโดดขึ้นมาก่อนเอ็นจีอยู่ไหนเนี่ยทำไมพ่อไม่เห็นลูกเลย
อยู่นี่
อ่ะมาตามพ่อมา พ่อขอไป นอนพักกันนะ
อ๋อก็ได้
เฮ้ยเอ็นจี เราสามารถที่จะกระโดดน้ำข้างบนได้ไหมมาเล่นกับพ่อกันเร็ว
โอเคอุ้ยอยากเล่นนะ
<laughs> พ่ออยากไปอันสูงสุดเลยอ่ะได้ไหม
ได้
พ่ออยากรู้ ไม่เอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ต
ได้เห้รอ
องกดกระโดด <laughs> เอาละ พ่อจะเป็นเหมือนนักกระโดดน้ำเหรียญทองโอลิมปิก <laughs> ดูนะ เดี๋ยว น้ำจะไม่กระเพื่อมแม้แต่น้อย ปึ๊บหนึ่งสองฟึบปึ๊บ
หนึ่งสอง
<laughs> เอาเอ็นจีก็ลงมา ไปลูกเราไปต่อกันดีกว่า อึบอ่ะไป
อันหนึ่ง
เหรียญทองเราได้เหรียญทองโอลิมปิกกันแล้วไปลูก
เอ้าข้างนอกมันคืออะไร
นี่ไงเราต้องมาทางนี้ต่อเฮ้ย
งงไหม
น้ำอีกแล้วเนี่ย แล้วเราจะไปไงล่ะ พอไปเดี๋ยวเฮ้ย
อ๋อเราต้องกระโดด
หยุดไม่ได้มันเหมือนจะดูดเราระวัง ห้องน้ำเหรอแล้วทำไมเขาปล่อยให้ห้องน้ำน้ำไม่นี่อย่างเงี้ย
ใช่ทำไมเขาอ๋อปวดฉี่พอดี
ฮะ
อันนี้อ่ะ เอาเข้าห้องน้ำชาย เดินจีเข้าห้องน้ำชายก่อน
พอเขาเอ้ยระวัง
เอ็นจีเดี๋ยวเอ็นจีไปห้องน้ำก่อนนะมึง
ห้องน้ำชายไม่เขาบอกระวังลื่นแต่ว่า
เดี๋ยวเอ็นจีไปห้องน้ำชาย
อ๋อนี่ไงเอ็นจีเข้ามาห้องน้ำชายมันมีอ้าวมีเหมือนทางลงอ่ะ ตาย อีกแล้ว พอออกแบบนี้ได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้
ไหนทางลง
ห้องน้ำหญิงอ่ะห้องน้ำหญิงก็เข้าไม่ได้ห้องน้ำชายนู่นอยู่ริมสุดนู่นเลยนี่ตามพ่อมากระโดดขึ้นอ่างนี่
โอ้ my god
นี่โอ๊ย เอือนั่นแหละลูกกระโดดไปทางนั้นเห็นไหมทางนู้น
เอ้ย เอา โอ้ย
ไม่ <laughs> เป็นไร ไปทีไปทีหรือว่าถ้าเรามาทางนี้ได้ไหมอ๋อ จริงๆ
นะ
พ่อว่าเราต้อง นี่ นี่ไง
อ๋อ เราต้องอะไร
เอา ไม่ได้ แล้วต้องกระโดดไปทางไหนล่ะ
เฮ้ยได้หรือเปล่า
ได้ไหม ระวังระวังสิต้องช้าๆพ่อลองมาตรงอ่างใหม่ แล้วก็ อึบ ไม่ได้ มันต้องมีทางไป
มันต้องมี
พ่อว่านะ
ว่าไหม
อ้าวเอาใหม่ เดี๋ยว พ่อว่าลองกระโดด ไม่ได้ <laughs> ตายตลอดเลย หนึ่งโอ้ยนี่ครับอยู่ดีพ่อก็มาได้แล้วแต่ก็ไม่เป็นไร
อยู่ดีๆ เลี้ยวเข้ามา
หล่นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ซ้ายหรือขวาจริง
ไม่รู้
พ่อขวาบ้างดีกว่างวดที่แล้วซ้ายสองรอบเลยซ้ายสองรอบนี่ตายสองรอบเลย อ้าว ขวาก็ทางตันอีกแล้ว งวดนี้ต้องไปทางซ้ายนะครับ
ซ้ายเหรอ
ซ้ายตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป
ไปดูกันเราไปดูกัน
โอ้ย อ้าว นี่จะซ้ายหรือขวาแล้วกันเอา พ่อก็ไม่รู้
เอาเมื่อกี้ว่าเราไปทางไหน
ซ้ายรอบหนึ่งแล้วก็ขวารอบหนึ่งไม่ได้อีกแล้ว ต้องซ้ายสองรอบนะครับ
เอา เดี๋ยว
ทางผิดอยู่เรื่อยเลยอ่ะพ่อ
เอ็น จีตายแป๊บนึงเอาพ่อน้องจีมาโผล่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำหรือห้องอะไร
ห้องน้ำชายรอด้วย
ฟึบ มันไม่ใช่มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะอุโมงค์ใต้ดินน่ะลูก
พ่อน้องนอนจีด้วย
ได้ NG ตรงไหนล่ะพ่อรอ NG แล้วกันนะครับ
เอาพ่อน้องเล่นหนังห้อง
อ้าวมาไปลูกไป
แล้วเราต้อง
นี่ต้องพ่อว่ากระโดดข้ามห้ามแน่เห็นไหมได้ ต้องกระโดดข้ามแน่นอน
ใช่
เอ้า โอ้มันเป็นทางเนิน กระโดดลำบากนิด พ่อตายอีกแล้ว ตายแบบแขนขาดหมดเลย
อุ้ยไม่กด
ระวังนะลูกเอ้า อ๋ออันนี้ต้องค่อยๆขึ้นแบบ
โอ้ my god
ใกล้ๆอ่ะ ใกล้ๆแล้วค่อยกระโดดไปเงี้ยครับ
โอเค
สุดท้ายแล้ว ปึ๊บ
โอเคอุ้ย
เข้าร่องเข้าร่อง มันมาโผล่ไหนอีกแล้วเนี่ย เซฟก่อน
โอ้ เอ้าแล้วเราต้องกระโดด
นี่พ่อว่าต้องกระโดดตามท่อนี่นะ
ไป
น้ำพิษอีกแล้วโอ้โห
ว่าน้องจีฟุกหรือเปล่าเมื่อกี้
บาทีเดียวเลยเหรอ
ใช่ไปทีเดียวเลย
เอามา ทางไหนแล้วเนี่ย เดินมาลูก ไม่ใช่ ต้องไปนู้นต้องไปนู้น ตามพ่อมาตามพ่อมา นี่ครับนี่ครับพ่อวิ่งเร็วปื๊ดเลย
ทางนี้เปล่าว่าน้องทางนู้นอ่ะ
ไม่ใช่ทางนี้เร็ว มา อึบมันมีกระโดดอึบกระโดดอึบกระโดดมานี่
ไหน อ๋อโอเคแป๊บนึง
นี่ไงลูก พ่อมาได้แล้วพ่อมาได้แล้วมา
รอด้วย
นี่ไงเดี๋ยวพ่อไปรอทางนู้น อึบ เฮ้เฮ้ มาแล้วครับ
โอ้ย จีตายแล้วหนึ่งจีรอก่อน
อ้าว โอเคโอเค
จีพยายามไป
โอ้ยมาแล้วนะครับ NG ด่านนี้นี่นานมากเลยเนาะ
ใช่เอาแล้ว
<laughs> แต่มันก็สนุกไหมล่ะ
สนุก
มันก็เหมือนแบบผ่านไปเรื่อยๆเนาะ โอเคโอเค ฮึบฮึบ
นี่ไง
ฮึบ
มานอนแล้วแล้ว
แต่ว่า พอมานี่เราไม่เจอคุณครูเลยอะอ้าวมันเป็นปล่องขึ้นมาเร็ว
ทำไมจีกระโดดไม่ได้
ขึ้นมาแล้วตามพ่อมา
เอาแล้วทำไมจีกระโดดไม่ได้
อ้าว congratulation
มานอนจี
เรียบร้อยเราผ่านแล้วลูกเราผ่านแล้วเดี๋ยวพ่อกระโดดอีกที
กระโดดไม่ได้
โอ้เราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว ฮึบ เดี๋ยว NG
เราผ่านแล้วเหรอ
ใช่ลูกเราผ่านแล้ว เมื่อกี้เขา congrat และนี่ประตูแห่งการผ่านด่านแต่ว่าพ่อขอนั่งชิงช้าก่อน
เอ็มจีขอเล่นสไลเดอร์ค่ะ
พ่อนั่งชิงช้าแบบสบายใจก่อน ใครที่เล่น
โอ้ไสเดอร์เขาเล่นได้จริง
ได้ไหมนี่อันนี้อีกเอ้ยนี่พ่อก็เล่นได้เห็นไหมรางวัลสำหรับคนชนะเห็นไหมเราผ่านทุกด่านแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนอยากเล่นตามแบบกับพ่อโน้ตกับเอ็นจีไปนั่งทางนู้นได้ไหม
เดี๋ยวพอรถอยู่ดีๆจีสไลเดอร์แล้วมันก็มา
เอ็นจีนั่งทางนู้นได้ไหมเอ็นจียกเยกยกีเยก
จ สไลเดอร์แล้วมันก็อยู่ดีๆมันก็มาทางนี้
ทางไหนอ่ะ
สไลเดอร์
ไปไกลเลยเหรอ
ใช่พอเราลองสไลเดอร์สิ
มันสไลเดอร์นะ มุดอุโมงค์เลยนะเฮ้ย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 ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันหล่นลงไปไหนอย่าบอกว่าเราเริ่มใหม่หมดเลยนะ
นี่ไงเห็นจีไหม
เออเห็น เฮ้ย
เรา
อะไรกันเนี่ย
ต้องไปทางนี้
เฮ้ยพ่อกระโดดตายตายตายแล้ว พ่อก็ได้ไปเกิดข้างบนไง นี่ไงพ่อก็มาเกิดข้างบนละ โอ้ย
แป๊บนึง
นายยังเอาเอ็นจีลองมานั่งนี้นั่งนี้ นั่งทางนู้นเอ็นจีไปนั่งนู้น เฮ้ยโยกเยกอ่ะเอ้นี่ขึ้นลงโยกเยกได้
เล่นชิงช้าไหม
โยกเยกได้นี่ไง
เล่นชิงช้าไหม
ทางไหน
นี่
ยิงยาพ่อนั่งละ นี่อะไรเนี่ย เส้นทาง เส้นทางเส้นอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่เอาพ่อจะเข้าประตูแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูพ่อโน้ตกับ NG นะครับ
ใช่ครับนี่
ใครที่จะเล่นแบบพ่อโน้ตกับ NG ก็ตามเข้ามาได้เลยนะครับด่านนี้ก็สนุกเนาะ
ใช่ ค่ะ
อาจจะมี2คลิปนะครับด่านนี้
พ่อ อันนี้มีอะไร
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
ให้กับพ่อโน้ตแล้วก็ NG ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย